นิทานพื้นบ้านเรื่องพระนางจามเทวี นิทานที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นนิทานในลักษณะตำนานที่เกี่ยวกับกรุงอโยธยา กรุงอโยธยาหมายถึง กรุงอโยธยาเดิม คือหน้าสถานีรถไฟไปทางทิศตะวันออกเราจะเห็นมีวัดเดิมอยู่คือ วัดอโยธยา เป็นตำนานซึ่งมีผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า เป็นเมืองหลวงเก่าซึ่งมีก่อนกรุงศรีอยุธยา มีพระมเหสีของเจ้าเมืองอโยธยาองค์หนึ่ง ชื่อ พระนางจามเทวี เป็นราชธิดาของกษัตริย์กรุงละโว ซึ่งได้ยกพระธิดาให้เจ้าเมืองอโยธยา พระนางก็ได้มาอยู่ที่กรุงอโยธยาจนกระทั่งกษัตริย์กรุงอโยธยาเสด็จสวรรคต พระนางจามเทวีจึงได้ปกครองกรุงอโยธยาเมื่อปกครองแล้วข้าราชบริพารทหารเสนาอำมาตย์ต่างๆไม่พอใจในพระนางก็เลยคิดการจับพระนางจามเทวี และสถาปนาราชวงศ์ลูกหลานของพระเจ้าแผ่นดินองค์เดิมขึ้นครองกรุงอโยธยาแทน ส่วนพระนางจามเทวีนี้ก็ถูกเนรเทศให้ไปครองเมืองที่ไกล พระนางได้ไปอยู่ที่เมืองลำพูนแต่เรียกริพุนชัยพระนางได้ประสูติพระโอรสเป็นฝาแฝดสองคนด้วยกันเมื่อประสูติพระโอรสแล้ว พระนางจามเทวีก็คิดจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นอนุสรณ์ก็เลยสร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่เมืองหริภุญชัย ปัจจุบันเรียกว่าเจดีย์หริภุญชัย เจดีย์นี้เป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองหริภุญชัย ปัจจุบันคือเมืองลำพูนส่วนพระโอรสสองพระองค์เมื่อเจริญวัยขึ้นมา พระนางส่งโอรสขึ้นทางทิศตะวันออก และสร้างเมืองขึ้นคือ เมืองเขลางนคร ปัจจุบันคือลำปาง จากตำนานเรื่องนี้วิเคราะห์ได้ว่า พระนางจามเทวีจะต้องเป็นคนเก่งและเป็นที่เลื่องลือของประชาชนมากจึงได้เล่าสืบต่อกันมาว่าพระนางจามเทวีเป็นกษัตริย์หรือเจ้าเมืองที่ครองกรุงโบราณซึ่งเป็นผู้หญิงที่เก่ง แต่ตัวพระนางเองก็ได้ถูกกบฏหรือถูกจับตัวให้ไปครองเมืองอื่น เจ้าเมืองรามปุระซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันทางประวัติศาสตร์ว่าเป็นเมืองใดแน่ แต่คนกรุงเก่าหรืออยุธยาดั้งเดิมซึ่งเป็นคนเฒ่าแก่บอกว่า พระนางเป็นกษัตริย์ผู้หญิงของอโยธยาเดิมซึ่งมีมาก่อนกรุงศรีอยุธยา แง่คิดของนิทาน นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานพื้นบ้านหรือเรื่องโบราณ เป็นตำนานของกรุงอโยธยาและเกี่ยวข้องกับเจดีย์หริภุญชัย เป็นความภูมิใจของคนเก่าๆแก่ๆว่าหริภุญชัยเจดีย์ใหญ่นั้นคนอยุธยาเป็นคนสร้างขึ้นมา